สวัสดีครับผมอยู่กับ Sheed Go TV เหมือนเดิมครับผม โอเคผมเล่นเพลินผมจนผมลืมถ่ายนะครับผมโอเค นี่ผมเล่นโหมด hard นะครับผมวันนี้ Mid Fight Masess ครับผมโหมด hard ดูซิว่าจะยากแค่ไหนครับ โอเคครับ โอเคครับ ก็ง่ายมากเลยครับผมเพลงที่หนึ่ง เพลงที่หนึ่งง่ายมากครับ โอเคครับจบไปเพลงที่หนึ่งครับโอเค มาเพลงที่สองครับ โหมด hard โอเคครับ โอเคครับ ก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ครับ ผมไม่ได้ใส่ boyfriend กับ girlfriend มาครับผม ผมใส่ตัวอะไรไม่รู้ครับผม ห้าแปดครับ โคโบยสิบเอ็ดครับผม อืมตั้งแต่ คอมโบสิบหก เดี๋ยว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  เอ้ยเอ้ย โอเค ครับ ไม่มีเนื้อเรื่องครับผม ผมเล่นในฟรีเพย์ นะ ดีครับ โอ้ ใช่ มันยากแบบนี้นี่เอง เคผ่านมาได้ครับ ผมยากเลยนะ ห้าสิบเจ็ด เค ก็ยากนะเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่ ไม่ตรงนิดหนึ่งครับผมไม่ตรงนิดหนึ่ง ไม่ตรงนิดหนึ่งครับ ท่อนเดิม ตึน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 โอเค โอเค ตึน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 โอเคยากแน่เลย โอ้ยเอ้ยเอ้ย นั่นเพลินไปหน่อยใกล้จะตายละ ตึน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  ตึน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  ยากเหมือนกันนะครับเนี่ยหมด hard มีคู่เยอะมากครับผมลูกศรคู่ ก็ไม่ตรงกันนะครับเสียงไม่ตรงกัน โอเคภาคเจ็ดสิบสามนะครับผม เพลงต่อไปนี่ Gospel ครับเพลงชื่อว่า Gospel ตึนตึน ตึนตึนตึน ยากแน่เลย ผมว่าไม่ค่อยยากนะคะผม โอเค ยากอยู่นิดนึงครับผม ท่อนนี้ง่ายครับ โอเค ได้อยู่ครับ ตัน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  นี่ค่อยยากเท่าไหร่ครับผม ห้าสิบหก โอเค โอเค ท่อนเดิมครับ โอเค ผมค่อนข้างชอบเลยนะ Mid Fight Masess ครับ ท่อนนี้ยาวครับผมจำได้ ผมต้องทำให้ได้ครับ ห้าสิบห้าสิบสามครับ โอเค โอเคพลาดหกสิบสี่พลาดหกสิบสี่ครับรับผม ผมพลาดเยอะกว่าครับ นี้ผมจำได้ เซตเลเวลครับ ตึ้ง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  เออมา เซตเลเวล ก็ยากเหมือนกันครับเนี่ย พลาดกว่าตรงนั้นครับ ยากกว่าตอนนั้นครับ เฮ้ย บักบักบัก เมื่อกี้บัก ไม่มีลูกศรครับ โอ้เท่านี้แหละ โอ้เท่านี้ยากกว่านี้อีกครับผม ทำได้ ผมต้องการทำได้ โอเค โอ้ เยอะมากเลยครับผม นั่น เออท่อนนี้เดินเดินตื่นท่อนนี้ไหวอยู่ครับ ข้อเจ็ดสิบห้าเลยนะ ยากกว่ารับอีกอะครับ ดู ดู ยากมากเลยครับผม ยากมากครับ โอ้ มากกว่าตอนนั้นหลายเท่าเลยครับผม ตอนนั้นเราเล่นโหมด easy ครับ ตอนนั้นแต่ว่าเราเล่นโหมด hard โอ้ โอ้ ยาก ตัวนั้นตึง ท่อนสุดท้ายครับ ท่อนสุดท้ายละ ใกล้จะจบแล้ว เราต้องห้ามตาย โอเค ภาพหนึ่งร้อยสี่สิบสามครับ อ่ะ ออกก่อน ออกก่อน อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับ สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ